นี่ไอ้กรณ์ เอ็งเห็นป้าคนนั้นไหมวะ ไหนวะ ไอ้แสง นั่นไง จุ้งวัวอยู่นั่นน่ะ เห็น ทำไมวะ ข้าอยากเล่นของแปลกๆว่ะ เล่นของแปลกยังไงวะ เอ็งอย่าบอกนะว่า เอ็งกำลัง ใช่ เฮ้ย คนแก่นะเว้ย แก่เกิดที่ไหน ป้าน่ะ ยังอวบยังอันอยู่เลย นั่นเห็นไหม แกลงไปนอนเล่นใต้ร่มไม้แล้ว สองหนุ่มขี้ยา นั่งเสพยาอยู่บนเถียง มองไปเห็นป้า กำลังเลี้ยงวัวอยู่ ก็เกิดความคิดแปลกๆ เฮ้ย อย่างนี้เลยว่ะ เด็ด ไอ้กอนเอ้ย เอ็งไม่เคยกินของแปลกหรือยังไงวะ มา ข้าจะพาไปชิม ไม่เอาโว้ย แกไปเถอะ ฉันจะดูต้นทางให้ ก้อนบอกกับแสง ได้ได้เพื่อน ถ้างั้นเอ็งก็ดูต้นทางดีๆนะเว้ย ประมาณครึ่งชั่วโมงแหละ หรือไม่ก็ชั่วโมงหนึ่ง ถ้าข้าไม่เรียกอะไร ไม่ต้องเข้าไปนะ โอเคเพื่อน พอคุยกับเพื่อนเสร็จ แสงก็เดินเข้าไปหาป้า ที่นอนเล่นอยู่ใต้ร่มไม้ พอเดินเข้าไปใกล้ๆป้าแล้ว แสงก็กระแอม แอม ป้าทำอะไรอยู่ครับ ป้าตกใจ เฮ้ย ไอ้แสง เอ็งมาทำอะไรแถวนี้วะ อ้าว แถวนี้มันเป็นถิ่นของพวกผม แล้วป้าล่ะ มาเลี้ยงวัวตรงนี้ ผมต้องคิดค่าบริการนะเนี่ย ผมเป็นคนดูแลรักษา ป่าแถวนี้ บ้าหรือเปล่าวะ ป่าแถวนี้ไม่มีเจ้าของหรอก เอ็งก็พูดไป ไปไป ข้าจะนอน จะรีบนอนไปไหนครับป้า ผมมาคุยด้วยนะ ป้าก็คุยดีๆหน่อยสิ อย่าให้ผมมีน้ำโห ป้าวันมองหน้าไอ้แสงด้วยความไม่พอใจ คำพูดของมันข่มขู่ป้าซะเหลือเกิน ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หัวงอกหัวดำ นี่เอ็งจะไปไหนก็ไปปะไอ้แสง ข้าพูดดีๆกับเอ็งแล้วนะ พอป้าและไอ้แสง มันก็ยิ่งโมโห เดินเข้าไปใกล้ แล้วไปนั่งเทียมกับป้า เอ็งจะมานั่งเบียดข้าทำไมวะ ไปสิ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเข้า มันไม่ดีนะ ป้าครับ ป้าแก่แล้วนะ จะห่วงเนื้อห่วงตัวไปทำไม ผมนี่ ยังหนุ่มยังแน่น ป้าไม่สนใจหรอกเหรอ เชอะ ข้าไม่สนใจเอ็งหรอก ป้าวันบอกกับแสง ยิ่งป้าดูถูกมัน ก็ยิ่งทำให้มันไม่พอใจ ป้าวันยังไม่เคยแต่งงานเลยสักที เป็นสาวแก่ประจำหมู่บ้าน ใครๆก็รู้ ไม่มีใครพิชิตหัวใจป้าวันได้ วันนี้ไอ้แสงคิดว่า จะจัดการพิชิตหัวใจป้าวัน ให้ราบคาบไปเลยทีเดียว ป้าครับ อย่าไล่ผมสิ ป้า เคยมีความรักบ้างหรือเปล่า ความสุขน่ะ ป้าเคยมีไหม ถ้าป้ายังไม่เคย ผมจะจัดให้ ไอ้บ้า ไอ้ลามก ไปนะ ถ้าเอ็งไม่ไป ข้าจะไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ไอ้แสงหัวเราะ เอ็งหัวเราะทำไมวะไอ้แสง จะไม่ให้ผมหัวเราะได้ยังไงกันล่ะป้า กว่าป้าจะไปบอกผู้ใหญ่บ้าน ป้าก็เสร็จผมไปแล้ว เอ็งจะทำอะไรข้าวะ ไอ้แสง ออกไปนะ ป้าวันนอนอยู่เสื่อผืนเดียว จากนั้นไอ้แสง ก็กดป้าวันนอนลงตรงนั้น มันขึ้นไปทับ มันก็เอาปากของมัน ไปไซที่ลำคอของป้าวัน จนป้าวันนั้น รู้สึกเขินไปกับมันบ้าง แต่พอตั้งสติได้ ป้าวันก็ผลักหน้ามันออก ไปไอ้แสง ไอ้ลามกจกกระเปด อย่ามาทำแบบนี้กับฉันนะ ฉันไม่ชอบ ป้าต้องชอบแน่นอนครับ อย่าปากดี ผมเตือนป้าแล้วนะ จากนั้นไอ้แสงก็ดึงผ้าถุงของป้าวันออกไปกองอยู่กับพื้น ป้าวันตกใจกลัว และทั้งอายด้วย เอามือดึงผ้าถุง มันก็โยนผ้าถุงออกไปอีก ในที่สุด ป้าวันก็เหลือแต่ตัวล่อนจ้อน ไอ้แสงยิ้มอย่างพอใจ ฉันว่าแล้ว หุ่นอย่างป้าเนี่ย มันน่าจัดที่สุด ป้าวันรู้สึกกลัวมันขึ้นมา ป้าวันก็เลยคิดแผนการว่า ด่ามันมันก็ไม่ฟัง ต้องคิดแผนใหม่ซะแล้ว ต้องคุยกับมันดีๆ นี่ ไอ้แสง แกจะทำอะไรป้าจริงๆเหรอ ไอ้แสงอึ้งเมื่อได้ยินคำพูดของป้าที่พูดจาหวานๆใช่ ป้ายอมไหมล่ะ ยอมสิ แต่แกน่ะ ต้องเบาๆนะ ป้าไม่ชอบความรุนแรง ได้ครับป้า ป้าชอบแบบไหน ผมก็จะจัดให้ ป้าวันเองก็ไม่เคยใกล้ชิดกับผู้ชายมาก่อน บางครั้ง ก็หลวมตัวหลงระเริงไปกับมัน แต่พอตั้งสติได้ ป้าวัน ก็ผลักมันออก แต่ก็ไม่รู้ว่า จะสู้มันไหวหรือเปล่า ป้าวันก็เลยตัดสินใจ พูดจากับมันดีๆ เผื่อมันจะตายใจ จะได้วิ่งหนีออกจากที่นี่ไป ป้าวันคิดในใจ ไอ้แสงจ้องหน้าป้าวันแล้วก็ยิ้ม แล้วก็ดึงป้าวันเข้ามาสวมกอด ป้าครับ ผมบอกแล้ว ป้าน่ะอยู่เฉยๆ ป้ายังไม่เคยสัมผัส รสชาติของผู้ชาย เดี๋ยวผมนี่แหละ จะป้อนความสุขให้กับป้าเอง มันลูบไล้ไปทั่วร่างกายของป้าวัน ป้าวัน รู้สึก ร่างกาย อ่อนไหวไปกับมือของไอ้แสงอย่างลืมตัว ป้าวันคิดว่า จะค่อยๆพูดจากับมัน ให้มันตายใจ แล้วก็จะวิ่งหนีไป แต่มันไม่ใช่น่ะสิ ป้าวันกลับเคิมไปกับมัน เพราะไอ้แสงนั้น เก่งซะเหลือเกิน จนป้าวันนั้น ติดใจไอ้แสง ในที่สุด ไอ้แสงกับป้าวัน ก็ ออกกำลังกายร่วมกันได้สำเร็จ ไอ้แสงบอกกับป้าวันว่า เป็นไงล่ะครับป้า ป้ารู้สึกยังไง ป้าวันยิ้มแล้วก็บอกไอ้แสงว่า ดีมากจ้า ฉันไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน ป้าชอบไหม ชอบสิ ป้าวันหลุดปากออกว่าชอบมันไป ทำให้ไอ้แสงนั้นได้ใจ ไอ้แสงยังเป็นเด็กหนุ่มอยู่ ร่างกายแข็งแรง ถึงจะติดยานิดๆ แต่มันก็ยังมีความเป็นชาย จากนั้น มันก็ชวนป้าวัน ออกกำลังกายกันอีกรอบ ตอนนี้ป้าวันยอมมันทุกอย่าง ในที่สุด ป้าวันกับไอ้แสง ก็ทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นสองรอบ ส่วนไอ้ก่อนเราอยู่ข้างนอกนั้น คิดในใจว่า ทำไมไอ้แสงถึงไปนานนัก ไอ้กรทนไม่ได้ เมื่อเห็นไอ้แสงอยู่นาน มันก็เลยเดินเข้ามา หาป้าวันและก็ไอ้แสง เมื่อมันเดินเข้ามาใกล้ๆมันก็เลยเห็นป้าวันกับไอ้แสง กำลังออกกำลังกายกัน ทำให้ไอ้กรนั้น หยุดยืนอยู่ตรงนั้น ตัวแข็งทื่อไปหมด ขากระดุกกระดิกไม่ได้เลย ไอ้กร ยืนยิ้มอยู่แบบนั้น ป้าวันน่ะ หุ่นอวบอัน อย่างที่ไอ้แสงบอกจริงๆไอ้กรเห็นทุกอย่าง เห็นป้าวันกับไอ้แสง ออกกำลังกายกัน จนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตัวมันเองก็ออกกำลังกาย เสร็จเรียบร้อยไปเหมือนกัน จากนั้น ไอ้แสง ก็ใส่เสื้อผ้าของตัวเองเสร็จเรียบร้อย แล้วก็บอกป้าวันว่า จะออกไปหาไอ้กรที่รออยู่ข้างนอก ป้าวันยิ้มอย่างพอใจ ป้ารู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมายังไม่เคยเป็นมาก่อน